ปอกมะพร้าวเตรียมขูด อ่ะ
เดี๋ยวหักคอตอนนี้แล้ว เธอเอานี่มากี่อัน ช้อน มันลกไปปะวะตรงแม่นั่ง
ร้านไหนมันขายกล้วยแขก มันมีขายอยู่ ตรง
ใส่ถุงชั่ง ถุงละหนึ่งกิโลนะเตรียมจำหน่ายให้ลูกค้าที่ ต้องการจะซื้อนะฮะนี่ก็เตรียมไว้แล้วก็แช่ฟรีซไว้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการ ดั้งเดิมในการขูดเนื้อมะพร้าวเพื่อเอาไปทำขนมนะครับหรือว่าน้ำกะทิ ก็จะประมาณนี้ โอเคฮะเจอใหม่คลิปหน้าตะลอนไปกัน